โอกาสดีของพวกเราหลาย ๆ คนนะคะ ที่ทำงานและมีวันหยุดนะคะ ทุกคน ทำคลิปทำวิดีโอสต็อกไว้นะ เป็นแบบร่างไว้ขอบคุณ TikTok นะคะ ขอบคุณช่อง TikTok ที่ให้รูปภาพสวยๆให้แอปดีๆ กับเรานะคะ ทุกคน ขอบคุณช่อง TikTok ที่ทำให้เรามีรูปภาพ มีวิดีโอที่เก็บสต็อกได้ด้วย เวลาที่เราอัดวิดีโอเสร็จแล้ว เราอย่าเพิ่งโพสต์เราแค่เอาไปลงไว้ตรงช่องคำว่าแบบร่างนะคะ ทุกคนเราไปอัดทิ้งไว้ตรงนั้นก่อนเยอะๆ เมื่อวันที่เราทำงานพอเราเลิกงานมาเราไม่มีเวลาแต่งหน้าแต่งตัวแต่งผมทำเสื้อผ้าหน้าผม แล้วก็ไปเอาคลิปวิดีโอที่เราทำสต็อกไว้อะมาใส่แค่คำแคปชั่นที่เราหัวข้อที่เราตั้งขึ้นมานะคะ ทุกคนแล้วเราสามารถโพสต์ได้เลย เพื่อที่จะให้เราได้มีนะคะวิดีโอเพื่อโพสต์ออกไปทุกๆวันนะคะ เป็นการที่เปิดค่าการมองเห็น เป็นการที่จะให้คนที่ติดตามเราเห็นความเคลื่อนไหวของเราในแต่ละวันมีความมั่นใจลูกค้าทุกคนจะมั่นใจในตัวเรา ถ้าเกิดเราทำคลิปทำวิดีโอส่งต่อทุกวันนะคะ นี่คือข้อดีของการที่เรามองหาข้อดีที่มีอยู่กับตัวแอปดีๆมีช่วยเราทุกคนนะคะ สื่อดีๆมีเราช่วยเราคอยสนับสนุนเราอยู่แล้ว แต่ว่าเราจะมีข้ออ้างในการที่จะทำไหมเราจะมีข้ออ้างข้อแม้ข้อแต่ในการที่จะทำบางคนอ้างว่าไม่มีเวลาแต่ถ้าเราตัดตรงนี้ออกไปแล้วเรามองหาว่าฉันสามารถทำอย่างไรบ้างให้ฉันได้มีคลิปมีวิดีโอที่จะออกมาแบ่งปันได้ทุกวันทำอย่างไรบ้างให้ฉันได้มีโอกาสได้เอาตัวเองออกมาหน้ากล้องได้ทุกวันเห็นไหมคะนี่คืออีกหนึ่งช่องทางนะคะ ทุกคนช่อง TikTok เป็นช่องที่มีแอป แต่งหน้าให้เราพร้อมนะคะ หน้าเราสวยเป๊ะเลยนะคะ กับชุดที่เราใส่ทุกวันนะคะ ทุกคนเราสามารถที่จะมาเปิดกล้องและทำวิดีโอได้เลย ถ้าเกิดว่าเราเลิกงานเร็วนะคะ หรือว่าวันไหนที่เราเลิกช้าเราก็สามารถเอาคลิปวิดีโอที่เราทำเป็นแบบร่างทิ้งไว้น่ะเอาออกมาเพื่อที่จะโพสต์ได้เลยนะคะ ทุกคนจะเป็นภาพใหม่โพสต์ใหม่นะคะ จะไม่ใช้ภาพซ้ำเราจะไม่ใช้ภาพเดิมต่อให้เป็นภาพเดิมแล้วก็สามารถตกแต่งได้ มันจะไม่มีข้อแม้ข้อแต่ว่าฉันมีวิดีโอเก่าฉันไม่มีวิดีโอใหม่ในการโพสต์ เราสามารถตกแต่งภาพด้วยการเติมสติกเกอร์ เติมข้อความใหม่ๆ หรือเติมรูปภาพใหม่ๆ ภาพซ้อนลงไปก็ได้นะคะในวิดีโอ ซึ่ง Facebook ของเราหรือว่า TikTok ของเราเองเขาก็มีช่อง มีการตกแต่งภาพให้เราอยู่แล้วในแต่ละแอปนะคะ ทุกคนขอให้ทุกคนไปเรียนรู้ เพื่อที่จะได้ไม่มีข้ออ้างในการที่จะออกมาสร้างตัวตนทุกวันนี้ถ้าเกิดเราไม่ออกมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์หรือไม่มาขายสินค้าบนโลกออนไลน์เราเองก็จะไม่มีโอกาสได้รับช่องทางของการเงินอีกช่องทางหนึ่งนะถ้าอยากประสบความสำเร็จเป็นการลงทุนที่มันมีอยู่แล้วมือถือเครื่องเดียวสามารถที่จะสร้างรายได้ได้และเราโค้ชโชคดีมากเลยนะที่มาเจอระบบ TSW ที่มาเจอโค้ชพี่ตุ๊กเพราะว่าโค้ชเองสอนพวกเราทุกคนตั้งแต่ทำอะไรไม่เป็นเลย ให้เข้าระบบได้ให้ขายของได้เรามีสินค้าให้เรามีระบบให้เรามีคนที่สอนงานให้นะคะ ทุกคนแค่เราตัดสินใจที่จะลงมือทำเรียนรู้ตรงไหนไม่รู้ทักถามได้เลย ถ้าเกิดระหว่างวันถ้าโค้ชยังไม่ได้ตอบคำถามทุกคนสามารถทิ้งข้อความไว้ได้นะคะ และโค้ชจะมากลับมาตอบพวกเราอีกทีหนึ่งในตอนที่โค้ชว่างนะคะ แต่รับรองได้เลยว่าทุกคำถามโค้ชจะมาตอบให้พวกเราเพราะว่าโค้ชมีความตั้งใจที่จะให้พวกเรามีเงินมีรายได้เข้าบ้าน ระบบ TSW มีสินค้ากว่า100รายการให้พวกเราสามารถเอาไปหยิบโพสต์แล้วก็ขายได้เลยนะคะ ขอแค่ศึกษาเรียนรู้ให้เข้าใจและส่ง